สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับนิเคอิอีก สอง รอบสุดท้ายมาลุ้นกันครับ สัปดาห์นี้ แปด รอบที่ผ่านมาเด่นมาแค่ สาม รอบครับ เจาะไปแค่ สอง ครั้งเองนะครับ ก็อีก สอง รอบสุดท้ายมาลุ้นกันแล้วกันนะครับสำหรับเช้านี้เปิดที่บวกครับ เก้าหกหนึ่งสี่แปด ครับ เก้าหกหนึ่งสี่แปด ถ้ามองเบื้องต้นเป็นกลุ่มเลขคู่นะครับขาดศูนย์กับสอง สองกับศูนย์นะครับ ท่านมีเด่นอะไรลองเอาไปมัดดูได้นะครับ เดี๋ยวผมรันเลขเหลือเลขหายเช้าให้ครับ เลขเหลือจากตัวเปิดเมื่อวานนี้มาครบนะครับ เมื่อวานเลขเหลือ ห้าหกแปด บ่ายมี ห้าสี่ห้า ขาด หกแปด เปิดมี หก กับ แปด แปด กับ หก ก็เลขมาครบนะครับ ถ้าเลขหายเช้าสัปดาห์นี้ หนึ่งสองหก ครับ หนึ่งสองหก หายเช้านะครับ เช้ายังไม่มา หนึ่งสองหก สำหรับบ่ายเลขมาครบนะครับ เช้านี้มองเบื้องต้นชอบอะไรเอ่ย ที่รันมาผ่านมาหลักหน่วย หน่วยร่างของเขามาปิดเป็นเด่นทุกวัน เมื่อวานไม่มานะครับ เมื่อวานไม่มา วันนี้เลยต้องงมครับ ให้มองแคบลงกว่านี้หน่อยครับ คือเปิดเลขตัวแทนครับ โอกาสปิดเลขตัวแทนเป็นไปได้ครับ หกหนึ่งหนึ่งหก เลขตามคือ ศูนย์ห้า กับ สามแปด นะครับ เช้านี้ส่วนตัวผมชอบ สอง และคิดว่า สอง น่าจะมากับ ห้า นะครับ ก็จัดไปครับ ศูนย์ห้าเก้าสอง ครับ ศูนย์ห้าเก้าสอง นะครับ หกห้าห้าสอง ครับ หกห้าห้าสอง แปดห้าเจ็ดสอง ครับ แปดห้าเจ็ดสอง แล้วก็แถมครับ กัน สามแปดแปดสาม ไปหนึ่งหานะครับ ครับ ขอถ้า แปดสาม มาขอมา แปดสาม แล้วกัน ถ้า แปด ขอ สามแปด มาแล้วกัน ถ้า สามแปด จะมาคู่กับ สองห้า ซึ่งจะได้เด้งนะครับ นะครับ ร้อยมาสี่ครับ เอาตามดาวไปเลยครับ สี่ห้าหกหกห้าสี่ เนี่ย จะมาไหม <laughs> อย่าลืม สามแปดแปดสาม นะครับ ร้อยมาสี่ครับ ร้อยมาสี่ครับ ไอมาสี่คน สามตัวครับ สี่สามแปด สี่ศูนย์ห้า สี่หกห้า สี่แปดห้า สี่เก้าสอง สี่ห้าสอง สี่เจ็ดสอง ครับ ตัดสินใจดูครับ ถ้าถูกใจตามนั้นกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และช่องทางการสนับสนุนครับ ง่ายๆครับ และถ้ามีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ด้วยนะครับ ก็ สามโมงครึ่ง ไม่เกิน ไม่เกิน สามโมงสามสิบหกนาทีครับ รู้ผลแน่ครับ สำหรับนิเคอิภาคเช้าครับ หรือลองนำไปต่อยอดดูได้นะครับ โอเคครับ ร่ำรวยครับ